บนเส้นทางสู่ปราสาทพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ แห่งดินแดนอีสานใต้ ศิลปะอารยธรรมของโบราณนานนับพันปี เทวสถานศักดิ์สิทธิ์ บูชาองค์พระศิวะในศาสนาฮินดูลัทธิไศวนิกาย ปราสาทพนมรุ้ง ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับแล้ว อายุกว่า เก้าแสน ปี ในภาษาเขมรปรากฏคำว่าวนำรุง หมายถึงภูเขาใหญ่ บรรพชนชาวขอมโบราณใช้สถานที่แห่งนี้ก่อสร้างปราสาทหินได้อย่างวิจิตรงดงามยิ่ง ในยุคสมัยโบราณที่แผ่นดินอีสานใต้ยังไม่มีเขตแดนประเทศนั้น ปราสาทพนมรุ้ง นับว่าเป็นเทวสถานสำคัญ บนเส้นทางสายราชมรรคาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ที่เริ่มต้นจากเมืองพระนครหรือนครวัด กับอาณาจักรพิมายที่ตั้งอยู่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน การได้มาเยือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์และมีร่องรอยประวัติศาสตร์อันยาวนานของปราสาทพนมรุ้ง ผมรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจที่ได้มาเรียนรู้และนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง หากมีโอกาสลองหาเวลาเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่ ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ